สวัสดีครับผมอยู่ในทีอาซุบไบฮะ เดี๋ยวเราอยู่กับ YZF R3 นะเป็นค่ายยามาฮ่าคันนี้สีแดงแรงฤทธิ์ครับผม จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะ อันนี้ก็เป็นรถบ้านเดิมๆนะ เราเอามาจัดทรงใส่ลายไปนะฮะ ก็ของแต่งพอมีมานิดหน่อยฮะ อ่ะไล่มาด้านหน้านะฮะ ด้านหน้าก็สติกเกอร์เมาไม้มานะ <laughs> แต่เจ้าของรถคันคนเดิมไม่ได้ชอบขี้เมาอยู่นะ อ่ะหลักๆก็จะเป็นลายนะฮะ เป็นลายสีแดง สวยๆครับ นี่ฮะ เนี่ยมีเขียนตรงนี้ว่าน็อตด้วย กันล้มซ้ายขวาไฟเลี้ยวแต่งผมมีแถมให้นะ แต่ถ้าไม่ชอบไฟเลี้ยวเดิมนะมีแถมให้ โอเค แล้วก็ หลังๆมามีกันล้มซ้ายขวา ไล่มาเป็นท่อฟูทั้งเส้นนะ ออกมาเป็นปลายเรวิน เยท่อแท้นะครับ อันนี้ท่อแท้เลย ยางหน้าหลังเหลือๆ ท้ายสั้นแต่ง ไฟเลี้ยวท้ายแต่งนะฮะ เนี่ยเบาะกิ๊บกิ๊บนะ ป้ายทะเบียน 4986 ครับเผื่อไปแทงหวยกันดูนะ โอเค ดูเลขไมล์เลยแล้วกันคันนี้ แต่งมันไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ ไมล์ที่ 30,300นะฮะ คันนี้ก็กอดสุดเรา service ให้แหละครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ โอเค เดี๋ยวฟังเสียงเลยแล้วกันว่าคันนี้เป็นยังไง ว่าท่อเรียวรินมันจะเพราะขนาดไหน ว้าว นี่เป็นรอบเดินเบานะฮะ ผมชอบเสน่ห์ท่อแท้คือมันเสียงเพราะดีนะ อันนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังเลยแล้วกัน รอบ 5,000 โอ้ย เสียงหล่อมาก เดี๋ยวลองเรามาอัดกันดูนะฮะว่ารอบ 10,000 มันจะเป็นเสียงยังไง โอเค ไป โอเคครับผม คันนี้ออกรถอยู่ที่0 บาทฮะไปเลย 20% ออกรถ0 บาทผ่อนประมาณ 2,900 นะฮะ ยื่นได้ 48 งวด ก็ถ้าโดน 25% ก็ออกรถประมาณ5,000 ประมาณนี้นะ 5,000 5,000 ไม่เกินประมาณนี้แหละ 25% 5,000 ออกรถ0 บาทไปเลยวันนี้ ไงก็ถ้าสนใจนะฮะติดต่อเพจอาซุบายหรือซีวีขายอยู่ได้เลย ไงก็ฝากเจ้า YZF R3 คันนี้ด้วยครับผม สวัสดีครับ ไป